คุณเท้งณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิคนนี้เป็นไงบ้าง
ปีหน้าเนี่ยติดหนึ่งในสี่ของคำว่าชง
เหรอ
ใช่ และเป็นชงที่เกี่ยวกับเรื่องของอุบัติเหตุ ซึ่งคำว่าอุบัติเหตุทางการเมืองเป็นสิ่งที่น่ากลัวกว่าอุบัติเหตุทางอย่างอื่นอีก
อ่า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 
เอ่อ อยากให้
ครับ
ท่านควบคุมคนในพรรคก่อน
ยากนะถ้าถ้าเตือนอย่างนี้นะ
มาก มากมาก
อืม
เพราะไม่งั้นเนี่ย คือตอนนี้เปอร์เซ็นต์เริ่ม ลดน้อยถอยลงแต่ไม่ใช่จากตัวท่าน
อืม ค่ะจากคนรอบข้างอันนี้ท่านยมเตือนด้วยความหวังดีนะ น่าจะถูกยุบพรรคหรือเปล่าอ่ะมียื่นเอาไว้อันนี้ไง อันนี้อยู่ดีก็คิดขึ้นมาเนี่ย
คือหนูเคยพูดเนาะ
ใช่
ชื่อ
ใช่
ใหญ่ไป
อะไรนะ
ชื่อใหญ่ไป
เหรอ
ชื่อบริษัทใหญ่ไป
อื
ตั้งบริษัทเพิ่มมาเตรียมอีกสักสอง
ม
สองบริษัทนะคะ
เหรออาจจะถูกยุบพรรคหรือไม่อย่างไร พรรคนี้อีกหนึ่งครั้งนะถ้ายุบก็แฮตทริกนะสามหนแล้วนะ อ่ะคนต่อไปเลยค่ะ อ่าลูกเขยคุณทักษิณชินวัตรนะครับคุณพงษ์เนี่ยย้ำอีกทีอันนี้คุณพงษ์คือสามีของ แพร พินทองทาอ่ะคนคนคนแรกอืมคนนี้มีสิทธิ์เป็นนายกรัฐมนตรีคนต่อไปมาถ้าลงการเมือง
อายุ สี่สิบแปด สี่สิบเก้า น่าลุ้นมากค่ะ
เหรอ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นช่วงนี้ก็ยังไม่ใช่เวลาของของเขา
หาประสบการณ์ก่อน
เหรอแสดงว่าเขาสนใจสิ
น่าสนใจค่ะ
มีดวงอีกหนึ่งคนที่เขาว่ากันว่าเป็นตัวแปรนะครับไม่ว่าพรรคไหนหรือว่าคู่ไหนจะมาเป็นเป็นรัฐบาลหรือว่ามีอำนาจในประเทศในบ้านเมืองนี้นะครับดวงคุณ มีสิทธิ์เป็นนายกรัฐมนตรีไหม
ดูจากตรงเนี้ย คนเนี้ย
มีสิทธิ์เป็นนายกรัฐมนตรีเหรอ
คือหนูพยายามจะตีความของท่านยมนะคะ
โอ้ ย
ท่านยมเนี่ยมักจะมีอยู่สองอย่างที่ทำให้หนูแยกไม่ค่อยออก
อืม ครับ
คำว่านายกกับอำนาจ เทียบเท่า
เสมอนายกแหละ
ใช่
เป็นนายกเงาแหละ ท่านโยมบอก เอาไว้ไหมครับว่าคนคนนี้จะขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรีไม่ใช่แค่นายกเงามีสิทธิ์ไหมคะ